Hi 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 สวัสดีค่ะทุกคน เราจะบอกว่า take นี้เป็น take ที่6แล้วมั้ง <laughs> คืออะไรรู้ป่ะ คือเราอัดเว้ยแล้วแบบโทรศัพท์เป็นอะไรไม่รู้ คืออัดแบบ ไปประมาณ1นาที2นาทีอะมันตัดอะ เราไม่รู้ว่าเพราะว่าแบบเมมเต็มหรืออะไรหรือเปล่า คือมันไม่ได้ตัดแบบตัดหยุดนะ แต่มันเป็นตัดแบบว่าไม่ได้ยินเสียงเราอะแต่ว่าเวลายังแบบรันต่อไป เราก็แบบงง แต่ก็ ไม่เป็นไรเราก็ทำใหม่ ก็คืออัดใหม่นั่นเอง อัดใหม่ประมาณ 4-5 รอบแล้ว ก็ อ้ายตื่นเต้นจังเลย กลับมาพูดพอดแคสต์ <laughs> กลับมาอีกครั้งนะคะ กับรายการ TTMS เราต้องแนะนำตัวอย่างเป็นทางการก่อนว่า เราจะมาพูดรายการอะไร รายการเราเยอะมาก ล่าสุดก็เพิ่มรายการมาอีกแล้ว ก็ จริงๆอะเราแบบมีคอนเทนต์ในใจเว้ยว่าแบบเราจะมาพูดเรื่องหนังเรื่องหนึ่ง แต่ว่ามันมีอุบัติเหตุบางอย่างที่ทำให้เราอะไม่สามารถพูดหนังเรื่องนั้นได้แล้ว เราก็เลยเลื่อนไปก่อน คือเราจะพูดกับอิ่มนี่แหละ เพราะแบบตอนแรกจะไปดูด้วยกัน แต่ว่าแบบมันมีอุบัติเหตุอย่างที่บอกว่า เราแบบป่วยกระทันหันอะไรเงี้ย ก็เลยไม่สามารถที่จะไปดูด้วยกันได้ แล้วก็เลยต้องเลื่อนเรื่องนั้นออกไป คอนเทนต์นั้นออกไปก่อน แต่ว่า เราจะทำแน่ๆทุกคน ทุกคนรอติดตามนะ เราก็เลย ไม่รู้จะแบบว่าพูดเรื่องอะไร <laughs> แต่ว่าเราอยากอัพคลิปมากไง เพราะว่า คือเราไม่ได้อัพคลิปมาเป็นเดือนแล้ว แล้วเราก็รู้สึกแบบ ละเลยต่อหน้าที่อะไรเงี้ย <laughs> เราก็เลย โอเค อย่างน้อยก็อัพ คลิปนี้หน่อยละกัน ก็คือคลิปอัปเดตชีวิตนิดนึง เพราะว่าช่วง1เดือนที่เราไม่ได้อัพคลิปเลยอะแบบก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย มันก็เลย ไม่ว่างอัพ เพราะว่ามันมีเรื่องราวเกิดขึ้นนี่แหละ เราจะบอกว่าแบบช่วง1เดือน เดือนที่แล้วนะ เพราะว่านี่มันเดือนกรกฎาคมแล้วใช่ไหม ช่วงเดือนมิถุนา ตั้งแต่ต้นเดือนยันสิ้นเดือนนะ คือแบบมีเรื่องมาตลอดเวลา ก็ เราก็เลย โอเค ไหนๆก็ไหนๆละ เอาเรื่องราวนั้นแหละ ที่เกิดขึ้นมากมายนั้นแหละ มาพูด เราพูดเรียงตามไทม์ไลน์เลยละกัน ก็คือช่วงต้นเดือนที่แล้วใช่ไหม เราก็แบบ มีเรื่องกระทบกระทั่งจิตใจนิดหน่อย ก็คือ เหมือนเรามีปากเสียงกับเพื่อน แบบทะเลาะกับเพื่อนนิดนึงอะไรเงี้ย คือไม่เชิงทะเลาะ แต่ว่าแบบไม่เข้าใจกันอะ เหมือนแบบ ไม่เข้าใจเรื่องนี้ มากๆ แล้วก็แบบว่า หยิบขึ้นมาเป็นประเด็น แล้วก็ ทำให้ เกิดความเข้าใจผิดกัน แล้วก็ทะเลาะกันอะไรเงี้ยนิดนึง แล้วแบบก็ติดๆกันเลยอะเรื่องเพื่อนอะไรเงี้ย ก็แบบติดๆกันมาจนช่วงสิ้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ย เมื่อประมาณ2อาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์2อาทิตย์ที่แล้วอะก็คือ สุขภาพเว้ย ทุกคนเราอยากพูดมากเรื่องสุขภาพของเรา คือมันเหมือนโชคชะตาฟ้าลิขิตอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่า เราเป็นอะไรก็ไม่รู้ติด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 กันเลย คือแบบติดกันมากจนงงอะ คือเหมือนรู้สึกตัวเองดวงตกอะเข้าใจปะ <laughs> รู้สึกแบบนี่ฉัน ไม่ทำอะไรผิดมาหรือเปล่าทำไม สุขภาพถึงเล่นงานหนักขนาดนี้ คือตอนแรกเลยอะเราเป็นไข้เว้ย คือเป็นไข้แบบว่า ปวดหัวตัวร้อน นึกว่าตัวเองเป็นโควิดแล้ว แล้วก็ตรวจแบบ 3-4 รอบก็ แบบผลเป็นลบ ก็คือไม่เป็นใช่ไหมไม่ติด ก็เราก็รักษาตัวเองไปเรื่อยๆตามอาการแบบเราแบบเป็นไข้เจ็บคอเป็นหวัด ทุกคนเนี่ยที่เสียงเราเป็นแบบเนี้ย คือเสียงเรายังแหบๆอยู่เลยนะ แล้วแบบเราไปฟังคลิปแมรี่ที่เราพูดไว้เมื่อนานมากแล้ว <laughs> แต่เราก็ยังรู้สึกว่า ทำไมเรายังเสียงแหบอยู่วะ <laughs> คือหลังจากคลิปแมรี่อะเราแบบแทบจะไม่เสียงปกติเลยอะก็คือเสียงแบบแหบมาโดยตลอด แล้วพอมาคลิปนี้เราก็แบบ ทำไมพูดแล้วก็ยังฟังแล้วก็ยังแหบๆอยู่อะไรเงี้ย ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราเป็นไข้รอบนั้นแล้วคือเราเจ็บคอไออะ คือช่วงที่เราเป็นไข้เว้ย คือเราไม่ได้เจ็บคอนะ แต่พอเราหายไข้อะ เจ็บคอมาเลย ไอมาเลย งงมาก ก็เลยแบบ พอตอนนั้นช่วงนั้นเจ็บคอไอใช่ไหม อีกวันนึงเราต้องขึ้นโชว์ร้องเพลง ก็คือเท่ากับว่าคือเสียงตอนนั้นอะเส้นเสียงก็ยังไม่ได้หายดี แล้วก็ขึ้นร้องเพลงอีก ก็เลยแบบไปกันใหญ่ นั่นแหละ ก็เลยกลายเป็นว่า เสียงไม่กลับมาปกติเลย ก็จะเป็นเสียงนี้ตลอดไป <laughs> เสียงแหบๆนิดนึง รู้สึกไหมทุกคน ทุกคนรู้สึกไหมว่าเราเสียงแหบ อ้าย นั่นแหละ ก็พอเป็นไข้เสร็จ ก็ไปโรงเรียนใช่ไหม ไปโรงเรียนได้วันสองวันหรือเปล่า 2 วันมั้ง เสร็จปุ๊บ ฉันเป็นปัสสาวะอักเสบ กระเพาะปัสสาวะอักเสบ ก็คือ หลายคนถามว่ามันเป็นยังไง อะ เราจะอธิบายแบบละเอียดให้ฟัง ก็คือ เราไม่ได้หาข้อมูลอะไรมาก แต่ว่าเราพอรู้ว่าปัสสาวะอักเสบอะมันคือการ เหมือน อั้นฉี่นั่นแหละ คือมันคือเชื้อแบคทีเรียเว้ย เข้าไปหรือเปล่าสักอย่างหนึ่งเหมือนประมาณว่าแบบ มันเกิดจากการที่เราล้างไม่สะอาดด้วยแล้วก็เกิดจากการที่เราแบบว่า มีเพศสัมพันธ์อะไรเงี้ยก็เกิดขึ้นได้ แต่ว่า กรณีหลักๆประเด็นหลักๆเลยที่ทำให้เกิดขึ้นก็คือ การอั้นปัสสาวะนั่นเอง ซึ่งเราอ่ะ ชอบอั้นปัสสาวะโดยไม่รู้ตัวเว้ยคือชอบอั้นฉี่โดยไม่รู้ตัว คือเวลาเราอยู่โรงเรียนอ่ะเราละเลยตัวเองมากๆมากๆจริงๆคือเราแทบไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองปวดฉี่หรือเปล่าอ่ะงงปะ คือเหมือนสิ่งรอบข้างมันแบบเยอะไปหมดอ่ะจนแบบ ลืมว่าจริงๆแล้วร่างกายเราอ่ะมันรู้สึกยังไงอยู่เราต้องทำอะไรอ่ะแบบไม่มีสติอ่ะคือพอเป็นรอบล่าสุดอ่ะคือรู้เลยว่า ตัวเองละเลยสุขภาพมากๆแบบน้ำก็ไม่ค่อยกิน แล้วก็กินน้ำน้อยด้วยทุกคนจริงๆการเป็นปัสสาวะอักเสบก็คืออั้นฉี่กินน้ำน้อย ถ้าเป็นปัสสาวะอักเสบอะต้องกินน้ำเยอะๆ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 คือเรากินแบบ2เหยือกภายใน2ชั่วโมงอะไรเงี้ยนะ คือไม่ขนาดนั้นก็แบบว่าคือกินเยอะมากๆอะเพราะว่า ถ้าเราไม่ฉี่ออกอะมันจะไม่หายเว้ยแต่ว่าตอนฉี่อะ <laughs> เจ็บแบบเจ็บแบบเจ็บเจ็บคือชีวิตเนี้ย ขออย่าได้เป็นอีกเลยแต่เราเป็นมา2ครั้งแล้วนะอันนี้คือครั้งที่2แล้วเรารู้สึกว่าครั้งที่2เนี่ย เป็นหนักกว่าครั้งแรกเว้ยครั้งแรกอะเราไม่ได้เจ็บขนาดเนี้ย คือเราเจ็บเฉพาะตอนฉี่ใช่ไหมแต่พอครั้งที่2อะเหมือนฉี่เสร็จแล้วมันยังแสบอยู่อะทุกคนคือแบบ เป็นอะไรที่โอ๊ยทรมานมาก คือแล้วตอนนั้นเราเป็นประมาณช่วง ดึกๆแล้วเนี่ย 5 ทุ่มเที่ยงคืนตี 1อะ คือนอนไม่ได้เลยเพราะว่าเรากินน้ำเยอะแล้วปัสสาวะอักเสบอะมันจะรู้สึกปวดฉี่ตลอดเวลาเว้ยแล้วเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอันเนี้ยปวดฉี่จริงหรือปวดฉี่ปลอมอะเข้าใจปะคือเราไม่รู้ว่าการที่ เราไปฉี่ตอนเนี้ยมันจะฉี่ออกไหมแต่ว่าเรารู้สึกปวดนะแต่มันไม่ได้ฉี่ออกทุกครั้งที่เราปวดอะนึกออกปะพอเราไปนั่งปุ๊บเราแบบอ้าวฉี่ไม่ออกนี่หว่ากูเจ็บฟรี แต่เราก็ไม่อยากอั้นเพราะว่าถ้าอั้นเนี่ยมันก็ไม่ดีต่อกระเพาะปัสสาวะ <laughs> เราก็แบบ นอนไม่หลับอะคือแบบลุกๆนั่งๆลุกๆนั่งๆอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นเราไม่มียาไงเพราะว่าเราเพิ่งเป็นแล้วเราก็ไม่รู้ว่าต้องกินยาอะไร ก็คือมันต้องกินยาเหมือนยาแก้อักเสบแบบแนวๆนั้นนะฆ่าเชื้อแก้อักเสบ ชื่อทุกคนลองเสิร์ชมันจะมีบอกว่าต้องกินยาอะไร เราซื้อมาแล้วแหละ แต่ว่าเราไม่ได้กิน เพราะว่าเภสัชบอกว่าถ้าใกล้หายอะ ถ้ากินน้ำเยอะๆอะ แล้วมันจะหายอะ ไม่ต้องกิน เพราะว่าถ้ากินอะต้องกินให้ครบโดส ครบโดสก็คือ หมดแผงอะไรเงี้ย ซึ่ง ถ้ามันขาดไปอะ มันจะดื้อยา เราก็เลยเลือกที่จะไม่กินยา ก็กินน้ำจนมันหายไปเองอะไรอย่างงี้ เพราะว่าจริงๆ คือปัสสาวะอักเสบอะ กระเพาะปัสสาวะอักเสบอะ มันหายเองได้อยู่แล้วนะทุกคน เพียงแต่ว่ามันทรมาน คือมันนานอะ ถ้าไม่กินน้ำเยอะๆอะ มันก็จะเป็นนานกว่า ถ้า เป็นนานกว่าที่กินน้ำเยอะๆ พูดอะไรวะงง นั่นแหละ ก็ คือเป็นอะไรที่แบบ เราเฟลมาก เพราะว่าคือเราไม่คิดว่า สิ่งที่เราทำอ่ะ มันจะเห็นผลขนาดนี้ คือแบบ เหมือนรู้สึกเหมือนกรรมตามสนองอะไรเงี้ย <laughs> คือมันไม่ใช่กรรมตามสนองทุกคนมันมีเหตุและผลอะ มันคือเหตุคือเราไม่ดูแลตัวเอง ผลมันก็เลยทำให้เราเป็นสุขภาพไม่ดี คือเรื่องไข้อะ เรื่องเราที่เราเป็นไข้อะ กับเรื่องที่เราเป็นปัสสาวะอักเสบอะ อยู่ในอาทิตย์เดียวกันเลยนะเว้ย แล้วพอเราเป็นปัสสาวะอักเสบเสร็จเราเป็นเมน แล้วเราก็แบบ เอ๊ะ งงว่าแบบ เอ๊ะ สรุปว่าที่ฉันปวดท้องน้อย คือฉันเป็นเมนหรือฉันเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบ เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นอะไรอ่ะ มันปวดท้องน้อยหมดเลยเว้ย แล้วแบบว่า อีกระเพาะปัสสาวะอักเสบอ่ะ เราก็ปวดท้องน้อยตั้งแต่วันนั้นแล้ว แล้วพอเป็นเมนเราก็ปวดท้องน้อยมากกว่าเดิม ซึ่งเราคิดว่ามันคือ บวกกันอะ นึกออกไหม แบบ <laughs> คูณ2อะ มันก็เลยเหมือนทรมานคูณ2ด้วย เพราะว่าเป็นทั้งเมน ทั้งปัสสาวะอักเสบ อะไรเงี้ย คือโชคดีที่ช่วงที่เป็นเมนอะ ปัสสาวะอักเสบอะ มันดีขึ้นแล้ว ไม่งั้นอะ คือตายนะ คือแค่เป็นเมนฉันก็ปวดท้องจะแย่อยู่แล้ว แล้วฉันต้องมาทรมานกับการฉี่อีก ทุกคนคือแบบไม่เป็นไรที่แบบทรมานสุดๆ คือ กินน้ำเยอะๆนะทุกคน จริงๆเราพูดเลย กินน้ำเยอะๆ กินน้ำเยอะๆ คือทุกอย่างจะร่างกายจะดีมาก ไม่ว่าจะเป็นระบบเผาผลาญ ไม่ว่าจะเป็นผิวพรรณอะไรเงี้ย คือเราจะรู้สึกได้เลยว่าช่วงที่เรากินน้ำเยอะอะ คือผิวพรรณแบบเปล่งปลั่งมาก แต่แบบอะไรรู้ป่ะ คือ ทุกคนจำได้ไหม เราบอกว่าเราเจ็บคอนะ ช่วงที่เราเป็นไข้อะ ซึ่งเรากินน้ำเยอะมากเว้ย เพราะว่าเราเจ็บคอ แต่แบบเราก็ไม่รู้ว่าทำไมเรายังเป็นปัสสาวะอักเสบอีก คือ <laughs> มันเป็นอะไรแบบ เรารู้สึกว่า ทำไมชีวิตเราต้องมาเจออะไรแบบนี้อ่ะ เข้าใจว่าแบบ มันเป็นอะไรที่แย่ นะ คือสุขภาพมันสำคัญอะ แล้วมันเป็นสิ่งที่เราละเลยด้วยอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบรู้สึกผิดกับตัวเองนิดนึง รู้สึกแย่นิดนึงที่ เราไม่ดูแลตัวเองเลยอะไรเงี้ยปล่อยให้มันแบบเป็นขนาดนี้เลยเหรอถึงเพิ่งมารู้ว่าฉันควรจะดูแลตัวเองได้แล้วอะนึกออกปะ แล้ว เราเป็นคนไม่ดูแลตัวเองเลยจริงๆอะ ไม่ว่าจะเป็นแค่เรื่องการกินการอะไรเงี้ยกินน้ำกินข้าวอะ เชื่อป่ะแบบบางทีเรายังลืมกินข้าวอะ จนจะเป็นโรคกระเพาะอะคือคนบ้าเลยว่าลืมกินข้าวนึกออกปะคือเราแบบช่วงที่เราอยู่บ้านคนเดียวอะไรเงี้ยแม่ไป ต่างจังหวัดแบบหลายๆวันอะ คือเราก็รู้แหละว่าเราต้องกินข้าวเช้าแต่ว่า เรารู้สึกว่ามันไม่หิวเว้ย คือตื่นมาแล้วก็แบบนั่งหน้าคอมประมาณแบบ3 ชั่วโมงอะ <laughs> ลืมว่าเอ้าฉันต้องสั่งข้าวกินอะไรเงี้ยแล้วเราแบบขี้เกียจด้วยอะ <laughs> คือขี้เกียจจนมากเกินไปทุกคนมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคือหิวว่าสั่งข้าวกินเว้ยไม่ใช่แบบ รออะไรอะคือก็รออะไรวะคือมันไม่มีใครสั่งให้อะเราก็ต้องสั่งเองอยู่แล้วนึกออกไหมแต่เราก็ไม่รู้ว่าเรารออะไรที่ทำไมไม่สั่งข้าวกิน <laughs> จนหิวมากๆอะเราถึงจะสั่งข้าวกิน แล้วแบบเหมือนสมองกับร่างกายเรามันไม่สัมพันธ์กันอะเหมือนท้องหิวมากใช่ปะแต่สมองมันยังไม่สั่งอะ เหมือนไม่รู้สึกว่าหิวอะ คือ ไม่รู้อะแบบ คือดูเมะมันก็อินกับเมะมั้งก็เลยไม่รู้สึกว่า ฉันกำลังหิวอยู่อะไรเงี้ยจนแบบผ่านไปแบบ ตื่น8 โมงกินข้าวเที่ยงเงี้ยกินข้าวตอนเที่ยงเงี้ยแบบรวบมื้อแบบ เที่ยงเที่ยงกับเช้าอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมากินอีกทีเย็นแล้วมากินอีกทีดึกอะ คือ <laughs> เป็นวงจรที่แบบอุบาทมาก วงจรอุบาทนะคะก็คือ ไม่ดีนะทุกคนควรจะกินข้าวตรงเวลา พักหลังนี้เราก็แบบ เริ่มกินข้าวแล้วเริ่มกินข้าวตรงเวลาเริ่มไม่ลืมกินข้าว แล้วก็ดื่มน้ำให้เยอะๆ คือแบบไอ้ขวดเล็กไอ้ขวดเขาเรียกว่าอะไรวะ ขวดปกติอะขวดแบบน้ำเนสเล่ที่เป็นแบบขวดตามเซเว่น7 บาทอะไรเงี้ยน่ะ คือควรจะกินประมาณ3 ขวดอะ อย่างต่ำๆอะ ถ้าให้ดีอะซื้อขวดลิตรไปเลยขวดใหญ่ มันจะแบกลำบากนิดนึงแต่ว่าเราว่าแบบการกินน้ำเยอะๆเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ว่าเขาบอกว่ากินน้ำอะต้องค่อยๆจิบเว้ยอย่ากินรวดเดียว เพราะแบบถ้ากินรวดเดียวอะ ร่างกายบางทีมันแบบซึมซับไม่ทันแล้วมันจะ บวมน้ำป่ะวะแบบแตกอะแบบ ถ้าพูดถึงแบบเรื่องการออสโมซิสออสโมซิสมันยังไงออสโมซิสก็คือ เหมือน เวลาน้ำเข้าไปมันจะเต่งใช่ไหม มันคือ นั่นแหละมันคือหลักการเดียวกันกับเวลาที่เรากินน้ำเว้ยคือน้ำมันจะแบบออสโมซิสเข้าสู่ ร่างกายภายในต่างๆแต่ถ้ามันเร็วเกินไปมันจะแตก ก็ อยากให้ค่อยๆจิบน้ำไป แล้วก็กินให้เยอะ กินน้ำเยอะๆก็จะสุขภาพดีทุกคน เรื่องอะไรอีกล่ะ ช่วงก่อนหน้านี้ แล้วเราก็เป็นฝีด้วยทุกคน เราเป็นตรงที่ ตรงขาหนีบอะ <laughs> คือมันเป็นช่วงที่เราหลังจากที่เราเป็นเมนเว้ย แล้วเราคิดว่าเราน่าจะ เหมือนกับไม่ทำความสะอาด ได้ไม่ดีอะ ขนาดนั้นอะมันก็เลยแบบเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น แต่ว่าเราไม่แน่ใจว่ามันคือฝีหรือเปล่าหรือมันเป็นสิว เพราะว่ามันหายเร็วมาก <laughs> คือแบบเราไม่ได้พอเราไม่ได้สนใจมันอะประมาณ2อาทิตย์เนี้ยเราก็หายแล้วเว้ย มันหายไปเลย มันหายไปเองอะไม่ถึง2อาทิตย์ดิอาทิตย์เดียวก็หายแหละ แล้วเราก็แบบไม่ได้เจ็บขนาดนั้นด้วยอะไรเงี้ย เราก็เลยคิดว่าหรือมันเป็นแค่สิววะ เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันทุกคน แต่เอาเป็นว่าแบบตอนนั้นเราก็ทรมานเพราะเราเดินแล้วแบบแม่งโดนขาหนีบแบบมันอยู่ตรงขาหนีบแล้วมันเจ็บเว้ย นั่นแหละ เราก็แบบโอเค พยายาม ตั้งสติแล้วก็เดินต่อไป <laughs> เราต้องใช้ชีวิตต่อไป แล้วก็สุขภาพเรื่องสุดท้าย คือเราอะ เป็นอะไรไม่รู้ อันนี้คือเราไปปรึกษาเภสัชมา เภสัชบอกว่ามันเป็นแค่กล้ามเนื้อ เหมือนกล้ามเนื้ออักเสบอะไรอย่างงี้เว้ย ช่วงกรามเราอะทุกคน มันมีลูกอะไรก็ไม่รู้อะคือแบบกดลงไปแล้วมันเป็นลูกแบบ คลำๆดูแล้วมันเป็นลูกๆ แล้วแบบกลิ้งได้อะ แล้วแบบมันกดแล้วมันเจ็บๆอะ แล้วเราก็ คิดว่าแบบ เอ้า นี่ฉันเป็นอะไรวะ ทำไมมันเจ็บอะไรเงี้ย คือ นอนทับมั้ง แล้วมันเจ็บอะ ตื่นมาแล้วมันเจ็บ คือถ้าไปโดนมันก็เจ็บ แต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันคืออะไร เราคิดว่า ตัวเองเป็นอะไร <laughs> มันหาสาเหตุไม่ได้ด้วยอะ แล้วเราก็กลัวเราเป็นอะไรมาก แบบต้องผ่าตัดขากรรไกรอะไรอย่างงี้หรือเปล่า คือแบบมันน่ากลัวมากอะ แล้วเราก็ นั่นแหละ แล้วเราก็แพนิคไง แล้วคือช่วงนั้นมันคือช่วงที่เราแบบเพิ่งหายจากปัสสาวะ อักเสบ <laughs> คืออาทิตย์ที่ผ่านมาอาทิตย์นั้นเลยอะ เราเป็น3โรคติดกัน แล้วเราก็แบบชีวิตเล่นตลกอะไรวะ คือเดือนที่แล้วดวงตกมากจริงๆ ไม่รู้ว่าเพราะว่าแบบไม่ทำบุญหรืออะไรวะ แบบไม่เข้าใจเหมือนกัน นั่นแหละ ก็ หมดแล้ว <laughs> หลักๆก็คือเรื่องสุขภาพทุกคน เราจะมาบ่นเรื่องสุขภาพนี่แหละ แล้วก็แบบสุขภาพจิตด้วย สุขภาพจิต สุขภาพกายอะไรเงี้ย คือพอเรายุ่งมากๆแบบในเรื่องของสุขภาพจิตอะ เรารู้สึกว่า ยิ่งยุ่งยิ่งเหงาอะ ทุกคนรู้สึกไหมแบบ ยิ่งคนเยอะมันยิ่งแบบ รู้สึก ไม่มีอะไรเติมเต็มได้เลยอะคือแบบ ช่วงที่เราไปโรงเรียนอะเรายุ่งใช่ไหมแบบเราเหนื่อยนะเว้ยเพราะว่าเราต้องไปโรงเรียนกลับมาเงี้ยกว่าจะถึงบ้านแบบมันเหนื่อยอะ แล้วแบบพอเราเหนื่อยมากๆอะเราแบบไม่ได้มีอะไรที่จะฮีลใจได้อะ มันรู้สึกดาวอะไรเงี้ย มันเป็นแบบความรู้สึก ที่ รู้สึกแบบเฮ้ยทำไมแบบมันไม่มีอะไร ให้ชื่นใจเลยวะแบบวันนี้มัน เป็นแบบโทนเดียวเป็นสีเทาๆแบบว่า เป็นโลกแบบ อย่างเงี้ยตั้งแต่เช้าเป็นโลกเทาๆอย่างเงี้ย แล้วก็แบบนิ่งๆตั้งแต่เช้ายันเย็นยันกลับบ้านยันนอนแบบ ไม่มีความรู้สึกแบบตื่นเต้นพิเศษ เศร้าใจเป็นพิเศษเลยอะคือมันแบบน่าเบื่อมากอะไรเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกแบบ เหมือนแบบใจมันไม่ได้รับการเติมเต็มจากอะไรเลยแบบใจมันกลวงๆอะ ซึ่งตอนนี้เราก็ยังมีความรู้สึกแบบนั้นอยู่นะเพราะว่า เราไม่ได้อยู่กับตัวเองมากนักด้วยอะแล้วเราก็ไม่ ได้ มีอะไรที่จะมาเติมเต็มเราได้ขนาดนั้น จะว่าไงดีวะ คือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วมันมีความสุขอะคือ ก็คือการดูเมะดูซีรีส์อ่านหนังสือมันคือสิ่งที่จะเติมเต็มเราได้แต่พอเราไปโรงเรียนอะมันไม่มีเวลาให้ ทำสองสิ่งเนี้ยหรือถึงมีเวลาเราก็ไม่มีอารมณ์จะแบบมานั่งอ่านหนังสือ เพราะว่า งานที่โรงเรียนก็ยุ่งแล้วแบบ มันมีหลายเรื่องให้คิด อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็ ดูซีรีส์อย่างเงี้ยแบบบางทีอะกลับมามันก็แบบหมดวันแล้วเราต้องนอนแล้วเงี้ยต้องตื่นเช้า คือมันก็ไม่มีเวลาให้ทำในสิ่งที่รู้สึกว่ามันฮีลใจได้แล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนชีวิตแบบว่างๆ เปื่อยๆอะทุกคน นั่นแหละมันคือสิ่งที่เราวิเคราะห์ออกมา ว่าเราเป็นอะไร <laughs> ก็ เราจะให้กำลังใจทุกคน แต่ว่าเราก็จะพูดให้กำลังใจตัวเองนี่แหละแต่ว่า เราก็อยากให้ทุกคนได้รับรู้ด้วย เสียงแหบมากเลยอะทุกคนฟังดิเสียงเราคือแบบไม่ไหวแล้วอะตอนเนี้ย <coughs> คือจะไอแล้วเนี่ย ก็เราจะจบคลิปแล้ว ก่อนจะลาไปเราจะขอขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาฟังแล้วก็เข้ามา subscribe ช่องเรานะคะก็คือแบบ เราดีใจอะเราพูดอย่างนี้ตลอดเลยอะว่าแบบเราดีใจมากจริงๆที่เราเห็นความพัฒนาการพัฒนาของ ช่องเราแล้วก็การพัฒนาของแบบเราสมาชิกทุกคนอะเพราะว่าเราทำตั้งแต่ศูนย์อะศูนย์จริงๆแล้วแบบพอวันนี้เราเห็นว่ามันก้าวกระโดดขึ้นมามันก็แบบดีใจอะ แบบเราอ่านดูคอมเมนต์แล้วก็ เราจะนำไปปรับปรุงไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามทุกคน ขอบคุณมากจริงๆวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย